มาต่อกันที่ข้อห้ามของคนวันศุกร์นะคะ โบราณห้ามคนวันศุกร์ไว้อย่างไรบ้าง เดี๋ยวมาฟังกันในคลิปนี้สำหรับคนที่เกิดวันศุกร์นะคะ เตรียมเลยนะ ยกมือขึ้นเลยนะว่าใครเคยเจอ ใครเคยรู้สึกแบบนี้ในสถานที่นี้ที่เป็นที่ต้องห้ามของคนวันศุกร์มาค่ะ คอมเมนต์บอกไว้ในคลิปเลยนะคะ อาจารย์ก็เกิดวันศุกร์ค่ะ ยอมรับว่าใช่ ก่อนอื่นโบราณบอกกันไว้ว่าคนวันศุกร์เป็นวันที่มีพลังงานอ่อน เพราะจิตใจเขาดี เป็นคนชอบช่วยเหลือคน มองโลกในแง่ดี อ่อนไหวง่าย แต่ไม่ได้อ่อนแรงหรืออ่อนแอนะคะ เพราะฉะนั้นคนวันศุกร์ความที่มีภาวะอะไรที่เชื่อมโยงได้ง่าย จิตใจอ่อนไหว พร้อมช่วย พร้อมช่วยเหลืออย่างนี้ นอกจากมนุษย์ที่มาขอความช่วยเหลือแล้ว ยังมีจิตวิญญาณชอบมาขอความช่วยเหลือจากคนวันศุกร์มากๆ และคนวันศุกร์ชอบทำอะไรตอนกลางคืน เพราะชอบความที่มีสมาธิมี energy ในช่วงเวลากลางคืนเป็นอย่างมาก จึงชอบทำอะไรลำพังคนเดียว โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางค่ำกลางคืน และนอกจากคนที่อยู่ใกล้คนวันศุกร์จะมีความสุขแล้ว จิตวิญญาณก็เหมือนกัน เขาชอบคลื่นพลังงานของคนวันศุกร์มากๆค่ะ เพราะคนวันศุกร์มีจิตใจดี เขาก็คิดว่าจะช่วยเขาได้ จึงมักตามคนวันศุกร์อยู่สม่ำเสมอ คนวันศุกร์ก็เลยจะพบเห็น หรือมีความรู้สึกแปลกๆ เหมือนมีใครตาม เหมือนมีอะไรอยู่รอบกาย มีอะไรผ่านหางตาอยู่เสมอ แต่คนวันศุกร์ต้องระมัดระวังตามข้อห้ามนี้เลยนะคะ ห้ามเดินทางทางน้ำ และห้ามอยู่ใกล้ทะเลในช่วงเวลาโพล้เพล้หรือกลางค่ำกลางคืนเป็นอันขาด อันนี้เกิดมากับตัวเจอมากับตัวเองเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเดินทางทางน้ำมักจะมีเหตุมีปัญหาอยู่เสมอ และมีความรู้สึกว่ากลัวน้ำลึกๆ ในใครเป็นบ้างคะเรื่องอาการกลัวน้ำเนี่ย จริงๆมันไม่ใช่ความกลัวน้ำทะเลนะ แต่มันเป็นความรู้สึกว่าเหมือนมีพลังงานบางอย่างกำลังจ้องมองเราอยู่ในความเวิ้งว้างของทะเล โดยเฉพาะในช่วงเวลากลางคืน แนะนำเลยนะคะ คนที่เกิดวันศุกร์ให้หลีกเลี่ยงการอยู่ริมทะเลในช่วงโพล้เพล้จนถึงช่วงเวลากลางค่ำกลางคืนคนเดียว ห้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะพรายน้ำชอบเกาะติดเกาะตามคนวันศุกร์ เพราะเขาขอให้ช่วย และเขายังมองว่าเราเป็นแหล่งอาหารที่ดีของเขา ด้วยเหตุนี้คนเกิดวันศุกร์หลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ และอย่าอยู่ใกล้ทะเลในช่วงโพล้เพล้ถึงตอนกลางคืนนะคะ